สวัสดี
โห ไม่เล่นอยากเล่นด้วย
รางวัลทำไมมันเต็มมือขนาดนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนอวด
ลูกแต่หมดไม่เล่นหมดแล้ว
ไม่เล่นด้วยนั่งแล้วแม่นั่งเลย
ไม่เล่นด้วยแล้ว อ่ะโอเคอ่ะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่อีกรอบ
อ่ะยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยค่ะ
เอ๊ะ
ทำไมได้เยอะอย่างเงี้ย
อันนี้ของเฮีย
เป็นไงครับวันนี้วันนี้
รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ผมอด วันนี้ผมได้รางวัลอันนี้ผมได้สองรางวัล
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
ครับ ได้เพราะว่าแฟนๆโหวตให้เลย ใช่
รางวัลอะไรคะลูกบอกไป
มีรางวัล How Hottest Male Singer Award
โอ้
กับอีกหนึ่งรางวัลคือ How Popular Vote Award
พี่ซีนะคะพี่ซีนะคะ
ผมได้รางวัลนะฮะ Hottest Actor ครับผม
เออ
แรงเหลือทุกคนแรงเหลือ
แรงทุกคนดู
แรงเหลือ
หนักครับแต่ชอบครับ
อ่
อ่า
หนักกว่านี้ก็ถือได้
า
เออ
มีที่เก็บไหมอะลูกรางวัลเยอะขนาดนี้แบบว่าปีนี้ก็คือ
เดี๋ยวสร้างขึ้นใหม่เลยครับ
ปลูกบ้านใหม่เพื่อรางวัล
ปลูกบ้านใหม่ไปเลย
บ้านเลยเหรอครับ
รางวัลใหม่
เอาตู้ตู้ใหม่แล้วกัน
ตู้โชว์ตู้โชว์รางวัล
เอาตู้เพิ่ม
คือตอนนี้แบบไปตอนนี้เต็มหรือยังคะรางวัล
โหวันตอนนี้ทุกวันนี้ก็เยอะครับเพราะว่าแบบ
เยอะฮะ
แฟนๆคือโหวตให้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วครับแล้วทุกคนก็คือโหวตให้ทุกงานทุกงานทุกงานเลยครับ
ใช่
จนงานนี้ก็ยังโหวตให้เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ก็คือตู้ตอนนี้แบ่งเป็นโซนหมวดแล้วนะ เป็นหมวดนักแสดงหมวดศิลปินหมวดเออ
จริงถ้วยหนูเยอะมากฮะจริง
เออ
อุ้ยเฮียก็
เหมือนแฟนคลับเหมือนแฟนคลับทำแบบว่า category ถ้วยแต่ละรางวัลแต่ละงานมาให้อย่างเงี้ยน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้อ๋อรางวัลอย่างนี้เคยได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เคย เคย
มันเยอะมากอะ
เคยเอารางวัลมารวมกันไหมคะสองคน
ก็
เอาไว้เป็นตู้ไว้ครับผมมันก็มีแบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองฮะที่บริษัท
เอา ไม่ไม่หมายถึงเคยเอารางวัลมารวมกันไหมเป็นตู้อะไร
รางวัลมารวมกันไหม
เราสองคนเคยเอารางวัลมารวมกันไหมแล้วได้จำนวน
เออเคยเอารางวัลมารวมกันไหม
มันก็มีที่วางอยู่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่วางวางด้วยกันฮะ
กันแล้วก็มีที่แยกกันด้วยครับเอา
ดารา
เอ้ยโอ้ยมามาสัมภาษณ์ด้วยกันไหม
มาไม่เอาไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
เอาไปแล้วว่า
อย่าไปชวนเขาเล่น
บ๊ายบาย
เราไปชวนฮานุก็ยุ่ง
เออ
ครับผม
อืมก็คือของพี่ซีเองก็มีที่เก็บ
ใช่จริงๆเราก็เก็บไว้ด้วยกันเนี่ยครับผมที่ที่บ้านครับผม
ครับ
เออมีความเชื่อไหมคะเรื่องรางวัลอะไรเงี้ยอย่างบางคนเขาบอกว่าต้องเก็บอะไรนะตู้กับข้าวอะไรเงี้ย
ในตู้กับข้าว
มันกิน
มีความ
เคยได้ยิน
ได้เหรอครับ
เชื่อไหมคะ
บ้างเคยได้ยินบ้าง
ฮะ
ไม่
มีความเชื่อไหม
เก็บในตู้กับข้าว
ไม่เคยได้ยินเลยครับไม่เก็บไว้แล้ว
เพราะว่าอะไรอะครับ
มันจะได้เยอะขึ้น
เป็น
เยอะขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเออ
อ๋อเหรอ ย้ายครับเดี๋ยวไปกลับไปย้ายเลย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปย้ายเลย
เราไม่เรามีตู้กับข้าวก่อนเปล่า
ทำไมต้องตู้
ที่บ้านมีตู้กับข้าวไหม
กับข้าวล่ะ
เขาเป็นความเชื่อค่ะ
ตู้กับอ๋อตู้เสื้อผ้าได้ไหมครับไม่เสื้อผ้าก็ก็เยอะเหมือนกันเผื่อมันจะ
ความเชื่อความเชื่อ
แล้วหนูจะเอาเสื้อผ้าหนูไปไว้ไหน
อุ้ยอยาก search อะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆฮะ
อืม
อ่ะจริงๆเออ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเอาไปเก็บไว้ในตู้กับข้าว
แต่พอการได้รางวัลมาเยอะๆมันเป็นเป็นแบบเป็น หลายคนก็ไม่รู้แหละว่ามันคือกำลังใจแต่มันก็เป็นมาพร้อมกับความกดดันด้วย
อืม
สำหรับสองคนรู้สึกแบบนั้นไหมอะคะ
ถามว่าถ้าสำหรับผมนะผมถามว่ากดดันไหมก็ ไม่ขนาดนั้นครับผมรู้สึกว่าทุกรางวัลที่ได้มาคือทุกคน เสียสละแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็อาจจะทุนทรัพย์ด้วยในการแบบโหวตให้ตลอดเลยก็รู้สึกยินดีอ่ะมันแบบมันดีใจแล้วก็รู้สึกทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับไม่ได้รู้สึกว่ากดดันว่าอุ๊ยเราได้รางวัลนี้มาแล้วเราจะแบบต่อไปเราจะได้อีกไหมเราแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงก็อาจจะมีบ้างในแง่ที่แบบถ้าเกิดสมมุติว่ารางวัลเป็นรางวัลที่
ใช่
ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆจนเราแบบรู้สึกเกรงว่าโอเคต่อจากนี้เราจะต้องประพฤติตนอย่างดีนะครับแต่ว่าทุกรางวัลที่แฟนๆให้มาคือแบบทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานต่อเยอะเลยครับ
ใช่ครับก็อย่างที่หนูบอกเลยครับก็เป็นกำลังใจหลักของเราครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราได้ถ้วยรางวัลมาก็ทำให้ทุกคนเห็นเรามากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเครดิตของแฟนๆด้วยเครดิตของเราด้วยแล้วก็รางวัลด้วยครับก็อยากให้ทุกคนแบบ สนับสนุนเราต่อไปครับผมก็ยินดีรับทุกถ้วยรางวัลครับขอบคุณมากที่โหวตให้เราหลายๆงานเลยครับผมโดยเฉพาะรางวัลวันนี้ด้วยนะฮะก็ทุกผลงานทุกรางวัลเราก็จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นที่สุดครับผมในแบบฉบับของเราให้ได้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบว่าติดตามผลงานเราแล้วก็มีความสุขกับผลงานเราทั้งสองคน
ถามถึงวันเกิดหน่อยค่ะที่ผ่านมาเป็น
ครับ
เอ
ยังไงบ้างความพิเศษ
วันเกิด
อคุณไป
เจอกัน
อ่
วันเกิด
ฉลองวันเกิดไกลนะคะ
า
<laughs> ทำงานทำงาน
โอ้อันนี้เป็นเดือนแล้วนะ
ทำงาน
เออ
<laughs> เราไม่เราไม่เจอ
เป็นเดือนแล้วนะ
ก็เราไม่เจอกัน
กันนานขนาดนั้นเลยหรอ
เราไม่เจอกัน
ก็นุนิวมัวบินอยู่อะค่ะ
เออ
เราโมบิน
เข้าแล้วนะเข้าตัวแล้วนะ
อ่ะ อ่ะเข้าประเด็นเถอะอ่ะ
โอเคยอม
วันเกิดเห็นว่าไปฉลองที่นิวยอร์ก
ไม่อ๋อที่ญี่ปุ่น
เนี่ยผมผมไปทำงาน
อืม
อ๋อ
ที่นิวยอร์กก่อนก่อนหน้านั้นก็มี Happy Birthday ที่ญี่ปุ่น
ใช่
อ่า
ครับผมเพราะเราไปทำงานที่ญี่ปุ่นก่อนครับ
ใช่ครับ
ก็ได้ของขวัญมา
อืม
เราให้ของขวัญเขาด้วย
อะไร
ยังไงคะของขวัญคุณนะคะ
ก็
ของขวัญบ้านรถ
ให้เรียบ
ในอนาคต
อุ้ย
ได้
อุ้ย
ได้
ได้ไหมได้
นุนิวหนูรวยมากเลยลูก
<laughs> แต่จริงๆหนูรวยกว่าเฮีย
อ่ะอ่ะของขวัญให้ให้ให้อะไรคะอ่ะ
หนูไปไม่ถูกเลยอ่ะ หนูอ๋อผมให้กำไรเอ่อกำไรข้อมือครับใช่กำไรงู
กำไรงูครับอ๋อวันนี้
ไหนแก
แต่ว่า
ไม่ได้ใส่มา
อ๋อ
วันนี้เฮียไม่ได้ใส่มาครับ
ครับวันนี้ไม่ได้ใส่มา
ทำไมถึงเลือกเป็นกำไลงูให้พี่ซีเพราะอะไรคะ
ทำไม
เพราะว่าตัวตัวชอบชอบแบรนด์แบรนด์นี้มากๆอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสวยและเหมาะกับเฮียมากเลย
อ๋อ
อ
ครับ จืริง
ม
เฮียสวย
ๆไม่กำไรเขาสวยครับ
อ๋อกำไรสวย
แล้วก็เหมาะกับเฮีย
แต่ชอบไหมครับผมเพราะว่าได้ใส่บ่อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นสีเงินครับ
นี่คือเลือกเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบหรือเลือกเพราะเราชอบ
ทั้งสองอย่างเลยครับ รู้สึกว่าเลือกแล้วว่าคิดแล้วแหละว่าถ้าเฮียได้เฮียต้องเฮียน่าจะชอบครับ แล้วเราก็ชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
อืมว่าใช่ครับ ซื้อมานี่ไม่ได้ซื้อให้เขาคนเดียวนะครับ
อ่า
อ่า
ซื้อมาเพราะว่าเราหวัง
อ่า
ผลประโยชน์ด้วยว่าเราจะได้ใส่ด้วยแน่ๆครับ
เราบอกเขาตอนอวยพรอวยพรไปว่ายังไงอะคะตอนที่ให้ของ
ขอใส่ด้วยได้นะ
อืม
อ๋อไม่ใช่
ผมบอกว่าดูเราเนี่ยไม่วันนี้ผมใส่ของผมมาครับ
ใช่หนูก็ซื้อมาฮะนี่
อ่า
อ่า
หนูโชว์ไปว่าอันนี้ของใครให้ลูกไปบอกเขาไป
เอาเอาหนูซื้อ อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
อันนี้ อันนี้ซื้อใส่เอง
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
เห็นของเฮียสวยก็เลยก็คือแบบซื้ออีกสีหนึ่งมาเป็น
ของเฮีย
rose gold ป่ะหนู
ใช่ของเฮียซื้อสีเงินให้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อสี rose gold มาใส่คู่กันครับ
อ๋อ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามเลยเขาบอกว่าเขาใส่คู่กันค่ะเออเออเออ
คือใส่คู่กันเพื่อให้มันเข้ากันลิงก์กัน
ใช่ครับแล้วก็บอกว่า
บอกว่า
เออ เดี๋ยวยืมสลับกันใส่ด้วยนะ
อ่าใช่
เพราะว่าเพราะว่าเฮียก็ให้อันนี้สีเงินมาครับ
เออ
โอ้ย
เผื่อจะแบบว่าอันไหนนี้เงินแล้วก็ใส่กำไรเงินของเฮียด้วย
อ่า
ไม่แต่บางทีผมก็คิดนะหนูโชว์บ่อยเหมือนว่าโอ๊ยน่าจะเบื่อแล้วต้องการของใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่เบื่อนะ <laughs> แต่ว่าถ้าได้ของใหม่ก็ดี
อืม
ได้เรื่อยๆก็ดี
ครับ
อ่า
ครับ
กำไรกำไรที่ให้อยู่ที่ใครคะ
กำไรหน่อยฮะ
แยกแล้วก็เก็บไว้ที่
อยู่ที่ผมฮะอยู่ที่ผม
ทำไมทำไมคุณให้เขา
สรุป
เขาให้ผมต้องอยู่
อย่างเงี้ย
สรุปอยู่
ที่ผม
ทำไมคุณให้เขาอย่างเงี้ย
สรุปหนูเก็บไว้หมดเลย
เขาให้ผมต้องอยู่ที่ผม
แต่ก็คือมี
นิวยอร์กล่ะคะทริปนิวยอร์กเป็นไงบ้าง
นิวยอร์กครับผมก็มีได้มีโอกาสไป fashion week ครับผมที่อ่านิวยอร์กแล้วก็มิลานครับผมของทาง คอส กับ Armani ครับผมก็รู้สึกสนุกนะสนุกตัวส่วนตัวเราชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วครับผมได้ไปเจอแบบผู้คนใหม่ๆได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นบ้านเมืองใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่รู้สึกแบบกินเยอะมากกลับมาก็เลยอ้วนเดี๋ยวออกกำลังกายแล้วครับผม
เห็นว่าติดโผด้วยกับการแฟชั่น
โอ้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากครับผมก็เห็นเขาแชร์ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจดีใจมากรู้สึกดีใจที่แบบมีเพื่อนในวงการที่ไปแฟชั่นหลายคนมากที่แบบว่าเป็นนักแสดงไทยดาราไทยอะไรเงี้ย
อืม
เราไปแล้วก็เห็นหลายคนติดมากก็รู้สึกแบบภูมิใจในแบบคนไทย
อืม
มากๆที่ได้มีโอกาสไป fashion week แล้วก็ให้ความสนใจในทางสื่อเยอะครับผม
แล้วตัวคิดว่าแบบก้าวต่อไปยังไงคะเพราะกระแสที่เราไปมันก็เออกระแสตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆมีติดต่อมาเพิ่มที่หนึ่งแต่ก็เหมือนคิวไม่ได้ครับผมแต่จริงส่วนตัวเราชอบมากครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆแบบอยากร่วมงานเหมือนกันกับทางอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วหนูล่ะคะ
อย่างเฮียบินไปนิวยอร์กนุนิวบินไปด้วยไหมคะ
เอา
<laughs>
ไม่ได้บินไปครับ
ให้หนูให้หนูพักไงหนูก็เยอะเพลงเขาปล่อยมาถี่มากตอนนี้
อืม
ก็ระหว่างที่เฮีย ไป บินไปนิวยอร์กเราก็ทำงานของเราอยู่ที่อื่นครับ
เออ อืม
ใช
อืม
เราก็เลยไปส่อยผู้ชายสามคนมาร้องแจมด้วยเมื่อวาน
สอยเลยเหรอครับ
สอยมาสามคนเลย
เรียกว่าสอยเลย เรียก
ปล่อยเลยเหรอ
เรียกว่า
ไปไปชวนไปชวนสามคนเออ
ไปชวนใช่ครับไปชวน
วันนั้นผมก็อยู่นะ
จริงๆวันนั้นเฮียก็ไปดูเหมือนกันครับเฮียตามไปด
เอูอ
ไปทำไมอ่ะ
<laughs> เออเฮียไปทำไมอ่ะ
เออแล้วไปทำไมอ่ะ
ทำงานเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราก็ไปทำงานกันต่อกันหนูไปรับไปรับ
อ๋อ
อ่ะเราเล่าต่อเลยเรา
มาเล่าต่อ
อ่ะครับโอเคก็ใช่ครับไปชวนได้ไปชวนพี่พี่ปอเช่แจ็คกี้แล้วก็พี่เติร์นจาก Trinity มาครับมาร้องเพลงซิงเกิลซิงเกิลใหม่ของผมเพลงฤดูของเธอครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
ซึ่งกระแสเมื่อวานดีมากนะคะได้เห็น
ดีครับแบบทุกคนชอบมากแบบยิ่งลายประสานที่ร้องกันเยอะๆเหมือนพอแบบปกติเราร้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแต่เสียงผมลายหลักคนเดียวแล้วพอมีมาเพิ่มอีกสามคนอ่ะร้องด้วยกันสี่คนปุ๊บรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรที่แบบ ปกติทุกคนไม่ได้ฟังไงครับต้องหาอะไรที่แบบน่าสนใจใช่ครับ
ใช่ ลายประสานสูงต่ำ
ทำไมไม่ชวนข้างๆหรอ
โอ้ยผมมันร้องไม่เก่ง
อืม จะมีโอกาสไหมคะ
ฮะ
สักเพลงหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
สักเพลงหนึ่งเหรอครับคิดว่ามีอยู่แล้วแหละครับ
เออ
เออ
ใช่มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
นุนิวเคยขอมาหรือเคยแบบว่าอ่ะให้เฮียมาร้องคุยเคยคุยกันไหม
เขาเป็นศิลปินระดับแบบระดับประเทศแล้ว
เอ
อุ้
ผมก็
อ
ย
คอยแบบว่า support อยู่ข้างหลัง
เออ
แต่วันนั้นที่เขาไปอัดผมก็ร้องอยู่ข้างหลังหลัง
อ่ะลองลองลองฤดู
หลังกล้องนะ
พี่ซีลองลองฤดูของเธอให้ศิลปินเขาฟังหน่อยว่าแบบสามารถไปแบบมาแจมด้วยกันได้ไหมเออ featuring เนี่ย
โอ้โหกล้องเยอะมากเลย
พี่ซีไม่กี่กล้องเอง
ไม่กี่กล้องเลย
โอเคไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่ง
เมื่อกี้ใกล้จะออกมาแล้ว
เออเอออ่ะโอเคกันได้มาพร้อมอ่ะ
ครั้งหน้าครั้งหน้าฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะลอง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 
ชมชอบท่อนนี้
อุ้ยพร้อมมากเลย
วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here
อุ้ยเสียงกรี๊ดอ่ะ
in your sea อ๋อขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดฮะเราน่าจะกรี๊ดในงานหรือคนข้างล่างนะฮะ
ที่ ถูกจังหวะมาก
ฮะ
เดี๋ยวนะลองให้ใครฟังอ่ะ
เออไม่ได้ร้องให้พี่ฟังนะเนี่ยร้องให้นุนิวฟัง
ร้องให้ร้องให้หนูฟัง
อ๋อ
อืม ร้องให้ฟังบ่อยไหมคะ
อะไรนะ ไม่บ่อยอะไม่บ่อยอะไม่บ่อย
อ่ะเป็นยังไงคะนี่คือโดยปกติเขาร้องให้เรา
ครับ
อาจจะเอาอยู่ฮะ
เอาก็ไงเมื่อกี้ร้องไป
ไม่แต่ปกติ
อ่า
แล้วไงก็ให้เขาให้แบบ commentator เขาไอ้นิดนึง
ปกติได้ยินจนเบื่อแล้วครับ
ปกติก็ร้องบ้างเวลาหนูเวลาเวลาหนูร้องก็ร้องตามฝึกไปด้วยไงครับ
โอ้ยนักร้องระดับประเทศเขาจะพูดอย่างนี้ล่ะ
ไม่ ปกติเฮียก็ชอบมาร้องอยู่ข้างๆครับเวลาแบบเปิดหรือว่าได้ยินเงี้ยเฮียก็จะร้องท่อนนี้ขึ้นมาเพราะเฮียชอบท่อนนี้ครับ
ร้องตาม ใช่แต่ร้องแบบนี้มันเขินเนาะหนูเนาะ
อืม
ใช่
นี่คือหนูบอกเหรอลูกหนูเล่าหรือยังไง
ล่าบอกเล่าครับ
ไม่ได้อวดเนาะ
บอกเล่าบอกเล่า
ก็ไม่ได้อวดนะ
<laughs>
แต่คนที่ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังข้างๆก็ต้องทำใจเนอะ
เศร้าเลย
เปิดเพลงผมฟังสิครับ
อ่
ใช
เพลงอะไร่คะเพลงอะไรคะ
า
ฤดูของเธอครับ
เออฟัง
อ่า
Yours
ได้ที่ไหนคะฟังได้ที่ไหนคะ
ฟังได้ที่ YouTube ดี เอ็ม ดี Music และทาง Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อืม มีเพลงใหม่อีกไหมมีเพลงใหม่อีกไหม
เพลงใหม่เหรอ เพิ่งประกาศไปเลยครับ
เออ
อ่า
ยังไง
ใช่ เพิ่งประกาศทางเอ่อทางพี่กอล์ฟ F Hero ครับ
เออ
เพิ่งประกาศเลยว่าเดี๋ยววันที่ สิบ ตุลาคมนี้เวลา สิบโมงสิบ นาทีนะครับ เรื่องงามยามดีเลข สิบ ก็
เลิกงามยามดี
จะปล่อยเพลงหนึ่งในมาช้าครับ ที่เป็นเพลงของพี่กอล์ฟแล้ว featuring นุนิวกับพี่เทอร์โบ
เออ
ใช่ร้องกันสามคน
เอ้ยเอ้ยเพลงนี้ผมร้องเป็นนะร้องเลยไหม
ร้องไงคะร้องไงคะ
แต่พี่ก๊อฟเก็บเก็บตังค์นะ
แน่ <laughs> เราเราไม่ได้นะ
หนึ่งในมาช้าครับ
แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
<laughs>
เออ
ยัง
มีมี
ก็คือรอวันที่สิบ
ไม่ปล่อย ใช่ครับ อีกไม่กี่วันแล้ว
ดีมากเพลงนี้เพลงนี้ดีมากผมชอบมาก
อืม
ใช่เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบผมแฟนๆน่าจะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้เพลงแนวนี้ครับ
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือพี่ซี คือเราไปฟังด้วยตลอดเลยเหรอคะคุณรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ
ไม่ไม่เพลงนี้ดีมากผมชอบแล้วก็ได้ฝึกร้องเป็นที่เรียบร้อยฮะอาจจะมีได้ฟังจากผมบ้างสักสถานที่หนึ่งมั้ง
เออ เออ เราไปเฝ้าเหรอคะ
แล้ว
หนึ่งในมาช้าไม่เศร้าหรอกมั้ง
มาไม้ไปเฝ้าเหรอ
เขาบอกว่าไปเฝ้า
เอาเอาไม่ได้ไปฮะ
<laughs> ไม่ใช่เศร้า
โอเคโอเค
เฮียเศร้าเหรอ
โลกละโลกละไม่เศร้าเลยฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเรื่องซีรีส์ที่ถ่ายอยู่จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะอัปเดตนิดนึง
เอา
อ๋อ
อัปเดตสั้นๆสั้นๆ
ครับ
ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ฮะก็ได้ดูปีหน้าฮะอยากให้ทุกคนได้รอเพราะว่าแต่ละซีนยิ่งใหญ่มากล่าสุดมานี่แบบผมเซอร์ไพรส์ในตัวหนูมาก
หืม
มันยังไงคะ
มันพูดไม่ได้
อ๋อ
มันแบบอลังการงานสร้างผมจะบอกเลยว่า production เราอะ จองสถานที่หนึ่งใช้ อันนี้พูดได้แหละ ใช้ที่แรกในประเทศไทยในการถ่ายทำ
เออ
เออ
อืม
รอดูเลยไปฉากเดียว
หลังจากที่ on ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามีคนใช้ไป แล้วยัง
อืม
แต่เราแบบเขาบอกว่าเออเป็นเป็นแบบคนกลุ่มแรกเลยที่มาถ่ายหนังแล้วแบบภาพสวยมากทุกคน มันมันดีมากเกินเกินเบอร์มาก
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่า happy มากกับภาพสิ่งนี้
ใช
แล้วเราแบบชอ่บ production อยู่แล้ว
ที่ไหนนะที่ไหนที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
ที่
ที่
ที่เอ่อ
เออ
แต่ถ้า
อืม
ที่
เราบอกเดี๋ยวมีคนมาใช้ต่อแล้วนะเออเราไม่ได้เป็นคน
โอ้ยไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรผมว่าเดี๋ยวมี
ที่แรกนะ
เพราะว่าอ่ะเอาอีกแล้วเดี๋ยวสอดอยู่แบบ
มาไม่แต่ว่านอกจากสถานที่อ่ะก็มีสิ่งที่หนูกับเฮียไม่เคยทำให้ทุกคนเห็นด้วย
เออ เออ
หนูก็ฉีกเกินนั้นทำได้ไง
ใช่ เช่น
ยังไงนะ อะไรนะ
เช่น
อะไรนะ
มัน <laughs> เอ่อเอ่ม เช่น
พี่ไม่บอกใครหรอก
เออพี่สัญญา
มัน
สัญญาพี่จะไม่บอกใคร
จะไม่บอกใครหรอก
เออ
รู้แค่นี้
ล้วนแค่นี้
แค่นี้ แค่นี้
แค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ย
เนี่ย
แค่นี้
แค่นี้ก็เยอะนะ
พี่สัญญาว่าไม่บอกใคร
แต่ถ้า spoil สิ่งนี้มันจะรู้เลยเนาะหนูมันไม่มีมันไม่มีอะไรที่
ไม่
spoil ได้สิ่งเนี้ยมันคือมันคือสิ่งที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน
ผมว่าถ้าปล่อยให้เฮียพูดอีกสักแป๊บหนึ่งมันน่าจะเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วแหละครับ
ในชีวิตเลย
<laughs> ผมว่าพูดไม่ได้ยังไม่พูดไม่
เออ
แค่นั้นเลย
ได้ครับ
อ่ะก็รอดูปีหน้านะคะ
แต่ สนุกมากสนุกมาก
ปีหน้าเนาะ
โอเคค่ะ
ปีหน้า
อลังการ
ขอบคุณ
ครับ
โอเค
งานสร้าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ